สวัสดีครับ ชื่อจตุรงค์บุญจันทร์นะครับ ชื่อเล่นชื่อปอกนะครับ ทำงานอยู่ที่โรงแรมเกาะใหญ่วิลเลจเป็นผู้จัดการสปาและ Wellness เพื่อสุขภาพครับ ผ่านการประเมินจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพครับ ในส่วนของผู้จัดการสปาขั้น 5 ครับ ได้ทราบจากการประชาสัมพันธ์จากโรงเรียนหัตถามณีกรที่กระบี่ครับ ในการสอบเทียบโอนวิชาชีพครับ เอกสารครับ เราอาจจะต้องใช้ในส่วนของการทำงานจริงครับ แล้วก็เอกสารที่เรามีที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน แล้วทางสถาบันนะครับเขาก็จะมีการตรวจสอบ ขั้นตอนนี้บ๊อบมองว่าสถาบันให้การ support กับผู้สมัครได้เป็นอย่างดีเลยครับ คุณสมบัติที่เราใช้ในการทำงาน ความรู้ทุกสิ่งอย่างครับ ที่เราสามารถนำเพื่อไปสอบเตรียมเทียบโอนวิชาชีพครับ ถ้าเราทำงานปกติก็ไม่ยากนะครับผม แนะนำให้เพื่อนๆได้ลองสอบดูครับ เราสามารถสอบได้ทุกที่ เราสามารถเข้าถึงกับการสอบเทียบโอนได้ในทุกที่เลยครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหน ใช้ได้แน่นอนครับ เพื่อเราได้เป็นตัวใบการันตีว่าเรามีความสามารถ เฉพาะด้านในด้านนี้ และเราสามารถนำความรู้ความทักษะ แล้วก็ใบการันตีนี้ไปใช้ ในการทำงานจริงได้ครับ ในส่วนของโครงการเนี่ยครับป๊อกแนะนำเพื่อนๆ ให้ลองเข้ามาศึกษาแล้วก็มาสอบครับ เพื่อที่เราจะได้มีใบ Certificate ในส่วนของความเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆครับนำไปใช้ในการทำงานทั้งตอนนี้และในอนาคตครับ